กินพิซซ่าได้มื้อนี้นะมาพี่น้อง โอ้ย เปิดคลิปไปยังบ่ได้นั่งเมื่อยเอานั่งนั่งนั่ง
เอ้ย
นะใส่น้ำแข็งอยู่วะนี่
อัดจังนักบ่บ่ใส่น้ำเย็นอยู่
บ่ใส่น้ำแข็งก็บ่แซ่บล่ะ
โอ้ยโอ้ยถ่ายกองโน่
ฮะนั่ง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 เมื่อยจ้ะ
ไปทางพุ่นแม่จะจอกน้ำคว่ำมันน่ะ
โอ้ยมันบ่ความดอกเท่ากินโลดได้ปากผู้กินก็กินผู้แปลงก็แปลงมันเป็นหยังนะเพิ่นให้นั่งสูง
อ่า เอาสินะอันนั้นตั้ง
<laughs> นั่งสูงโพดเห็นบ่ล่ะ
เอาโอ้ย
ตีต้องตีคาตมาดเบิ่งแน่
มันนั่งยากพ่อแม่พี่น้อง
ตีคาตมาดเบิ่งนะ
อ่าสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาแต่การพาเดียวซื้อพิซซ่ามากินเมืองโนนนี่มาเด้อ
จะได้
เอฟ ซี เด้อพังลาวพังไทยต่างประเทศ
<laughs> มีต่างมีต่างประเทศ
ต่างประเทศก็มากินน้ำกันเด้อ
<coughs> ก็มีนะ
คุณโอเวอร์โซ
ฝรั่งอังกฤษเด้อ
เอฟซี
ฝรั่งอังกฤษพุ่นเด้นิวซีแลนด์น่ะมีเยี่ยมมียามมันก็เขาเบิ่งอยู่เมื่อยพี่น้องมื้อนี้บ่ได้บ่อยากปากสบายดีสวัสดีพี่น้องมากินพิซซ่าเด้อพิซซ่านี่มันแพงเลยเนี่ยแปดเก้าดอลแซ่บกินอยู่วะมันมีชีสขาวเลยนะ
แซ่บบ่ว่าแล้ว
ชีสขาวมันเป็นชีสขาวเนี่ยโอ้ยฮ้อนนะจังกินมาทางไหนกินจังหน่อยก่อน
ฮ้อนได้ ฮ้อนแห้งพ่อแม่พี่น้อง
ตุ้ยจนจุคูอยู่ฮ้อนแห้งกินได้เมียนในฮ้อนกินบ่ได้เมื่อยเลยมันนะรู้สึกว่าเมื่อยเฮ็ดเปียกมันเนี่ยนะโตนขึ้นโตนลงอยู่
คนบ่แม่นมันน้อยเสียบหนึ่งสองสามพันตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงพ่อแม่พี่น้องคนเฮ็ดเวียกตลอด
โอ้ยมันฮ้อนกินบ่ได้ขน้อยนะกินฮ้อนบ่ได้ผัวนี่กินได้ มาเด้อลูกหลานหมู่คู่บ้านใดก็มีอยู่ดอกต่างประเทศนั่นนะ <laughs> ปีศาจ
<coughs>
เมืองลาวเมืองไทยบ่ดอกบ่มีอันมีกันยากนั่นนะ
มีก็แพงนะอยู่บ้านเฮาอะบ่ได้ซื้อกัน
มันบ่มีชีสจำนะใช่นะ
อยู่นี่ก็แตะหนึ่งกับแปดเก้าดอลก็มี
เท่าปลายมันก็ยังบ่ทำพิซซ่าหานี่เช้าปลายบ่ได้
มันเจ็บหัวเข่า
เช้าสามสิบพุ่นพี่น้อง
แต่ยามก่อนยังซื้อเลี้ยงเนาะที่กินเลี้ยง เอฟ ซี เมื่อยามก่อนเด้อพี่น้องพี่น้องเด้อหมูจีนก็บ่กินเลยเห็นเนาะ <laughs> เห็นหมูจีกันก็บ่ได้กินได้เห็น
จักหน่อยบ้านเฮาบ่มักดอก
ขอโทษมันมัก
บ่มักนะนางสายป่านมันก็ยังบ่กิน <laughs> แม่มันสิไม่กินมันบ่แซ่บ <laughs>
คนละครึ่งได้นี่พ่อแม่พี่น้อง
มันจะเฮ็ดแป้งมันเอง
เฮ็ดเอาก็เป็นได้พ่อแม่พี่น้องเครื่องมันมีครบเบิดเนาะแต่เฮาบ่มีเวลาเฮ็ดพ่อแม่พี่น้องสาวยังเราเอาผัวฝรั่งฮะอยู่รัฐใดบุชื่อเราว่าจังใดเขาลืม
เบกกี้
เบกกี้บ่แม่นบ่ผู้เราขายพิซซ่าในรถเทรลเลอร์นะ
อืมเบกกี้น่ะเบกกี้อเมริกาเนี่ยน่ะมันออกลูกอยู่นี่น่ะมันเอาก็ออกลูก
นี่ขายดีเลยพ่อแม่พี่น้อง
เพราะว่ามันเฮ็ดนาละพันติมันได้ขาย
อืม เราเฮ็ดแซ่บ
เขาใส่อาหารเอเชียเข้าไปก็แซ่บแล้วออกลูกแล้วลูกหาก็ออก
เห็นไปเที่ยวก็สิไปอุดหนุนเราอยู่กินเห็นเนาะ
แล้วอยู่อัน
รัฐหยังบุ
บ่แม่นเม็กซิกันบ่แม่นเท็กซัส
เฮาลืมเลย
บ่นะ ไอดาโฮ
เราขายอยู่พุทธเทเลอร์
นั่นน่ะร้านข้อยเฮ็ด
อืม
บักนั้นมันเฮ็ดแต่ว่าอยากไปฟลอริดาจะไปเบิ่ง มันเฮ็ดอิหยังในค่าย ร้านนั้นเจ้าของน่ะ ไปเป็นลูกจ้างมันจักวันมึงดู ขายดีนะ มันน่ะมันบ่ได้ขายพิซซ่าบ่ได้มันขายหยังบ่รู้ ขายดีดี
มือหนึงได้สองสามพันผู้พ่อแม่พี่น้อง หลานเราขายเนี่ยอยู่ฟลอริดา
เล็กน้อยเกิด หาแต่ละเศร้ากว่าปี
หาใส่ได้เลยทำงานมือหนึ่งสองสามพัน
ลูก ลูกลูกหลาอายข้อยเนี่ย มันเป็นลูกหลาแต่ยังน้อยมันขี้ดื้อขี้ดื้อนะ บักอันนี้นะนึกว่ามันสิดื้อเลยบ่บ่บ่ดื้อ
ได้มือละพันก็ว่าดีแล้วนะ อันนี้สองสามพันผมมือหนึ่ง
แต่น้อยขี้ดื้อได้
อืม
เพื่อนสองชั้นมันโดดแต่ล่างเทิงแต่ชั้นเทิงมันบินโด
ว่า
ลงมา
<laughs>
ตอนพอมันเชียร์ ตีบักจิมมี่เลือดออกเนาะอาบอยู่บักจิมมี่นะ น้อยๆเท่ากันเด้ ตีอ้ายแต่ก็เลือดอาบอยู่ กระปบเห็นนะมาจากเอามาจากตลาดแม่งไปเอาอามาอามาแล้วฮะ
ยังน้อยขี้ดื้อเบิดนั่นแหละผู้ใดก็
มันกระปบ ปบแล้วเขาเล่นเขาได้เฮือเป็นตนทั้งกระละตั้งปัดมินโดคนน่ะ
ง่ายมากเปลี่ยน นิสัยใจคอ
เอาถือชิงไข่อืม ว่าชิงไข่ชื่อมา มันกุยไปตีมันกุยไปตีมันมันนะก็แลนจ้ะ มันก็โตนขนาดขึ้นไปชั้นเทิงแล้วก็โตนลงหน้าต่าง บ่เป็นอย่างไรแลนเฉยแต่ฮะ บัดนั้นมันไปถามแม่มันมันชิมใจแม่มา เราเป็นไผสิมาตีเฮานี่
นั่นละอามึงดิ
อืม
<coughs>
นั่นน่ะอามึง น้องพ้องแล้วตีมึงคือกันนั่นบักกบบักแขนนั่นตีเวลา ย่านนะแดนปุ๊บ
จะกัดกินเป็นเปียงมันฮ้อนแห้งพ่อแม่พี่น้อง ยิกินเท่าละหน่อย
ก็ปลาเป็นยินก่อนเลย มึงกินเปลี่ยนเดี๋ยวนั้นช่วยจีไปซองนะ
ในอันนั้นไมโครเวฟนะบ่ได้ใส่จาน
อันนี้
กินแล้วก็ไปล้างเอาไปใส่คืน
อืม อันคอยเพิ่นก็จะจะมาส่งคอยสนามบินนะใครตูบ่ได้แล้ว
ว่า
พอยกบมาดึงไว้ ตอนคนจะขึ้นมามาสนามบินจะมากลับมานะเข้าไปแล้วมันขายตู้บ่ได้ตู้รถหั่นน่ะ
รถแว่นเราบ่
รถแว่นเราหั่นน่ะเพิ่นเคยนอนอยู่ในหันเขาว่าเกิดพอดีอัน
อ่าถูกพ่อแม่พี่น้อง
ดุงอยู่อ่อนว่าผู้อันสิมาส่งหั่นว่าเอามาใครจะไม่ได้ได้มันถ้าไปส่งน้องตู้ได้เขาสิเมื่อเหตุการณ์ในงานเขาก็ได้ลูกเต้าเขาก็มีก็ก็จะได้ไปส่งเขาละบอกจ้องซ้ำความกันเด้อใครละแต่กี้ใครบ่ได้ใครบ่ได้ก็บ่ได้
อืมจับพ่อแม่พี่น้อง
แซ่บไหมพี่น้องอันพิซซ่านี่แซ่บหน่อยบ่มักพิซซ่าเพิ่นยังมัก
ตัวบ้านนี่กินผมไปใส่ของพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ
ถ่ายคู่มือเลยนะพักผ่อนก่อนมื้อนี้หาเฮ็ดมื้อจะเฮ็ด
โอ้ยจักสิเมื่อยสังเนาะเฮ็ดแล้วบ่ได้มีแต่เอาทาสีใส่ซื่อๆ
ฮะ ถ้ามันก็เมื่อยตัวเองเฮ็ดงานแปดชั่วโมงน่ะเมื่อยเลยพี่น้องเมื่อยเมื่อยมันโหมันเป็นหยังคือเมื่อยบ่เคยเมื่อยจังซี่เฉยว่าเลือดจางลงบ่น้ำก็กินน้อยเดี๋ยวนี้มันสิเป็นนั่นล่ะมันจะเป็นปัญหาอยู่
แต่ก่อนน้ำขาน้อยกินหลายเด้ตุกหนึ่งอะตุกอะนะมื้อหนึ่งบ่ต่ำ
สามสี่ตัว
ห้า กวดหกกวด กินน้ำนี่แซ่บทุกคนเดี๋ยวนี้บ่ละเดี๋ยวนี้บ่บ่ค่อยกินนะพ่อแม่พี่น้อง
มันกินน้ำน้อยจักหน่อยก็เป็นปัญหาแล้วข้อยนะคือหูคือเป็นแบบนั้นบ่กินที่เขาแรง
หึ
กินที่เขาแรง
เนาะคือว่านี่ได้ว่าบ่กิน <laughs>
อืม
กินพิซซ่ามันลงไวเด้อพ่อแม่พี่น้อง
โรงงานก็ไปซื้อกินจ้ะ ช่วงปีนี้บ่ได้กินพิซซ่าฮะ
ว่าให้พี่ให้น้องฟังอยู่เมืองนอก มันมีเบิดทุกตลาดพ่อแม่พิซซ่าพ่อแม่พี่น้องเขาขายพิซซ่าเนี่ยนะบ่ได้คืออยู่บ้านเฮาแต่บ้านเฮาน่ะขายเป็นบ่อนเนาะเขาขายทั่วเบิด
อาหารเขา
อืมเข้าเขาว่าซั่นซะอยู่บ้านเฮาเพิ่นบ่แม่นเข้าเฮาก็ขายเป็นบ่อนเนาะ
พิซซ่าตัวนี้มันมีแนวหนึ่งเขาใช่เห็ดที่นัว
แซ่บเนาะ
เขาใช้แป้งนัวประจัก
จัดโอ้ยขอโทษหลายๆพ่อแม่พี่น้องบ่อิ่มละกินหลายบ่ได้
กินได้ไหม อ่า
คุมให้คนเบาหวานกินบ่ดีแล้วอืม
อันนี้เพียงเกรงใจเนี่ย
อืมเก่งเก่งใจ เก่งในได้คนละสองเปียงนะกินหลายบ่ได้กินได้แต่สองเปียง
บ้านนี้ได้ข่อยบ่ได้กินเจ้าก็กินได้สามเปียจ้ะ
ว่าจะบ่กินเนี่ย
บ่กินเขาใส่ข้างในแฉบเนาะเขาบ่แม่นฉีดเขาเอาหยังรู้ใส่
ซีดเลยซีดขาวๆนะ
นี่นะนี่
ว่าโอ้ย
เขาเป็นหยังข้างในนะเขาเกาะเข้ามาเลยนะแฉบได้ฮะ
ว่า
เบื่อจะพักผ่อนอย่าพ้นโต
แต่จริงก็หอมหอมเนาะหวานเนาะ
จะกินซ้ำหน่อยพี่น้องก็บ่ได้ทาน
ปักแตงจริงปลูกท่านได้กินได้พ่อแม่พี่น้อง ท่านได้กินซุกได้ ถ้า เอฟ ซี อยากได้ก็บอกมาเนาะภาคให้ได้ในมัน ปั่นกันปลูกปั่นกันกินเขาน้อยมาแต่เทนเนสซีบ่ได้เขาเอามาขายเนาะเขาเอามาขายเอาหน่วยโบแก่มาขายเขาน้อยซื้อมา เอามาผ้ากินน่ะได้เสยแนวมันเนาะ
เหลืองเชียว
เรื่องน้อยเดียวหนึ่งเขาน้อยซื้อเอาเขาซื้อมาจากหน่วยมันเนาะ
สามสี่หน่วยพุ่นนะ
เนาะ โอ้ยพักวันเสาร์มีแฮงเลยพ่อแม่พี่น้อง
เอากินเท่าไหร่
โอ้อิ่มเลย
เอากินบ่เบิด
กินบ่เบิดก็เอาเมี่ยน
เอา
เอาไว้ในนั่นแหละเอาเข้าไว้อยู่ไมโครเวฟ
มื้ออะพอละกินได้เพียงเดียวก็กินพอ
ซื้อมาแบ่งกันคนละครึ่ง <laughs> กรรมการครึ่งหนึ่ง
ขน่อยกินได้พิซซ่าเปียงหนึ่งเปียงครึ่งอย่างไรก็เท่านั้นล่ะไปซื้อเขาก็ลุกขึ้นนะพี่น้องไปซื้อกินอยู่ค่ะ
<laughs> สิลุกยังบ่อนเฮาออเดอร์กินเข้าไปซื้อกินเฮากินบ่เบิดเอามาก็ได้บ่อนบ่อนเขาเฮ็ดสดๆนั่นน่ะพ่อแม่พี่น้องไปออเดอร์กินนั่งกินอยู่ในในเฮากินบ่เบิดก็ห่อมาก็ได้
มาดู ลูกสาวว่าไปกินเพ้ออาหารเขาเจ้าบ่แซ่บคือกันเฮาเฮ็ดอยู่เรือน
อืม
<laughs> พาหมู่ไปกินว่าซั่นเอาจากเทื่อหน้านี่เฮ็ดหยัง
ไปกินน้ำพี่น้อง เอฟ ซี ไทยบ่
บ่
คนลาวบ่
จักจักไปชาหานั้น
มันเผลออยู่อเมริกาเขาบ่ให้เอาเครื่องปรุงไปตั้งเมียนคืออยู่บ้านเฮาได้พ่อแม่พี่น้องเขาบ่ให้ใส่ลงเลยเนาะเอามากินมันก็บ่แซ่บพ่อแม่พี่น้องขน้อยไปกินทีนึงแหละ
มีแต่ปรุงในน้ำซื่อๆ
เอ้อปรุงในน้ำซื่อๆก็มาเอาเพอใส่มากินมันก็บ่แซ่บเลย
บ่ได้ปรุงตามใจ
เอ้ออยู่บ้านเฮามีซอสมีมะเผ็ดมีหยัง
โอเคพี่น้องเอา
เออ
อยู่ดีมีแฮง
โอเคเด้อพ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงอย่าเจ็บอย่าจน
ร่ำรวยเงินทอง
ร่ำรวยนำกันพ่อแม่พี่น้องให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน
ร่ำรวยเงินทองเด้อพี่น้องเด้
ไปเป็นพยาธิอังคาดให้ดีให้เศร้าเด้อพ่อแม่พี่น้องอยู่นำกันไปนานๆในโลกใบนี้
อ โอ้ย excuse me
เกิดมาเป็นคนครั้งเดียวในชีวิตพ่อแม่พี่น้องอย่าเจ็บอย่าจนอ้าวบ๊ายบาย
กินน้ำพามในเสื้อดังละ อยู่ดีมีแห้งพี่น้อง